สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎส่งต่อลักให้กัน เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟรม ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทุบโต๊ะข่าว หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อยู่กับคุณเอกลักษณ์ดิฉันธนันนภัสและเราอยู่กันกับปีม้าทอง หวังว่าปีนี้ม้าเนี่ยคงไม่ลุยไฟนะ ขอให้เป็นม้าที่คึกคักนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมของทุบโต๊ะข่าวทุกๆท่าน มีความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ฝากติดตามกันไปตลอดทั้งปีนี้ด้วยนะคะก็ในปีนี้หวังว่าสิ่งที่เอ่อเราเคยเจ็บปวดร่วมกันมา
ครับ
เราเคยแบกรับร่วมกันมา คงจะต้องไม่ผ่านไปถึงเรื่องราวเก่าๆนั้นอีก เพราะว่าตั้งแต่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยได้ประกาศชัยชนะคุณผู้ชมคะ แผ่นดินซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกเพื่อนบ้านรุกล้ำ รุกราน แล้วก็ครอบครองเอาไป บางพื้นที่เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำขอบคุณน้องโป้งสุวิพัฒน์ค่ะ
ครับ
สถานการณ์ที่สระแก้วเนี่ยจะพูดตามตรงมันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่คิดว่าสระแก้วจะกลายเป็นสมรภูมิได้เลย
เออ
ไม่คิดว่าจะเปิดฉากรบกันเดือดได้ขนาดนี้ พอถึงเวลารบจริงกองกำลังบูรพาไม่เอาไว้เลยจริงๆ
โอ้โห แล้วเดือดมากฮะ แล้วเดือดแบบสุดติ่งมากจริงๆ จนสุดท้ายแล้วยึดกลับคืนมาได้ทั้งหมด
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมขอพักแป๊บเดียว ช่วงหน้า สิบแปด เฉลยสุขกลับถึงเขมรแล้ว
โอ้โห เรื่องใหญ่มาก
เดี๋ยวจะพาไปดูละครนะฮะ
ตายละ
หลังก่อนสี่ทุ่ม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมีคนร้องห่มร้องไห้บอกอุ้ยเนี่ยคือวีรบุรุษ วีรบุรุษกลับสู่บ้านแล้ว ยินดีต้อนรับคุณเซนฮะ คุณผู้ชม เท่านั้นยังไม่พอไปดูเรื่องพอดูละครแล้วใช่ไหมผมพาไปดูเรื่องตลกหน่อย
ใช่ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่ามีคนบางคนบอกเป็นคนดีๆไม่ชอบ
ทำไมนะ
ยอมรับแล้วว่าเป็นหมาฮะ
หอนให้ฟังด้วยเหรอ
แล้วหอนให้ฟังด้วยเหมือนเป๊ะอุ้ยรีบเปิดมาทำไมล่ะ พักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
โค้งสุดท้ายส่งซองทาโร่รักโลกโชคเด้ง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 
ด้วยการจัดการขยะเป็นเชื้อเพลิง โชคเด้งมาก
เดือนสุดท้ายโชคคูณสองตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทาโร่รักโลกโชคเด้งส่งเลย
พี่ดื่มแล้วขับอาจถึงตายนะ
ไรหรอกกินไปนิดเดียวเอง
แล้วถ้าเป็นล่ะ หนูกับแม่จะอยู่ยังไง
ไม่เป็นไรหรอก
ดื่มแล้วขับไม่ได้ดับแค่คุณคนเดียว
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
เติมเต็มทุกจังหวะดนตรี ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน ไปกันอีกรอบเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
New Yaris Cross Nightshade Shade to Shine
Move ไปกับความมั่นใจ ให้ความโดดเด่น
ขับเคลื่อนเรา คุณรู้สึกเหมือนมีอาการชาเกิดขึ้นบ้างไหม นั่นอาจเป็นสัญญาณจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียน มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ช่วยรักษาและบรรเทาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบได้ สอบถามการใช้นิวโรเบียนจากแพทย์หรือเภสัชกร
เป็นตัวเองแบบใหม่ ใหม่เลือก ดี Cash เนื้อครีมเข้มข้นผสานวิตามิน อี และว่านหางจระเข้ด้วย ยี่สิบห้า เฉดสีผมธรรมชาติ ผมสวยได้ทุกลุค ดี Cash Master Mask เฉดสีธรรมชาติที่เป็นตัวเองได้สุด
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ย เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดี เดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ผลตรวจชิ้นเนื้อนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลย ด้วยความร่วมมือของ เอ ไอ เอ กับโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network ที่นี่มีทีมผู้ชำนาญการรักษา ควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนเกิน ลดปัญหาการเคลม ให้คุณใส่ใจกับการรักษา ส่วนที่เหลือให้เราดูแล ลูกค้า เอ ไอ เอ มั่นใจ เลือกโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network
ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซีถูกจริงฟินรับปีใหม่ น้ำมันปาล์มหลากแบรนด์ราคาเดียว สี่สิบสี่ บาท ลินน้ำตาลทรายขาวเพียง ยี่สิบห้า บาท โอโม่ลิควิดซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าช็อปฟินรับปีใหม่ที่บิ๊กซี
สนับสนุนโดย รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache ปริมาณเยอะราคาไม่แพง โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น ใหม่เลือก ครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่าย